รกแมวเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเครื่องรางของขลังที่หายากอันดับต้นๆเลยนะครับนะฮะเป็นสิ่งที่คนในวงการสายมูเตลูต่างๆเนี่ยเขาเขาอยากจะมีเอาไว้เชื่อว่ามันมีอานุภาพพอๆกับเรื่องของกุมารทองเหมือนกันน่าจะได้โชคก้อนใหญ่ก้อนโตจากรกแมวนะครับ
ครับ
อืม
และนี่คือรกแมวแช่น้ำมันว่านเสน่ห์นั่นเองใช้ได้ทั้งชายและหญิงโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นแต่รกแมวแบบตากแห้งเท่านั้นใช่ไหมครับแต่รุ่นนี้ทางเพจมีรุ่นที่เรียกได้ว่าจัดสร้างยากและสร้างน้อยเพราะวิธีที่จะทำให้รกแมวไปแช่น้ำมันว่านเสน่ห์ได้นั้นค่อนข้างใช้เวลาและกว่าจะได้แต่ละตนนั้นไม่ใช่ว่าทำแล้วจะได้ตามอำเภอใจโดยเฉลี่ยสิบตัวจะติดเพียงหนึ่งตัวเท่านั้นที่จะแช่ได้นอกนั้นก็คือเสียทั้งหมดสิบต่อหนึ่งกันเลยทีเดียวแต่ไม่ต้องห่วงนะครับทางเพจปล่อยให้ไม่แพงอย่างแน่นอนโดยตามความเชื่อโบราณรกแมวนี้เป็นที่ต้องการของเหล่านักเสี่ยงโชคอย่างมากเพราะหากพกแล้วเจ้ามือถึงกับต้องหมดตัวทุกคนรวมไปถึงพ่อค้าแม่ขายมีความเชื่ออีกว่าหากนำรกแมวนี้ไปวางไว้ข้างๆร้านนั้นจะสามารถเรียกลูกค้าได้เป็นเทน้ำเทท่ากันเลยโดยรกแมวนี้สร้างขึ้นโดยเภสัชมงคลนำเข้าจากเขมรแท้ๆและให้อาจารย์ดียะรุงนาเป็นผู้ปลุกเสกใช้ศาสตร์แห่งเมตตามหานิยมเสริมเข้าไปอีกด้วยและไม่น่ากลัวอย่างที่คิดแน่นอนเปรียบเสมือนเราดูแลแมวเรียกโชคน่ารักน่ารักข้างกายเท่านั้นและรับรองว่าหลังจากที่ได้บูชาเตรียมเฮงเฮงปังปังกันได้เลยทุกความปรารถนากำลังจะเป็นจริงอยู่ที่คุณตัดสินใจโดยราคาบูชานั้นเก้าร้อยบาทมีเก็บเงินปลายทางแต่สำหรับผู้ที่คอมเมนต์ชื่อวัตถุมงคลนี้ถูกและตามด้วยคำว่าสนใจได้ถูกนั้นรับไปเลยครึ่งราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นมีสองแบบนะครับทั้งเลี่ยมน้ำมันและแบบเดิมๆ